เอาจริงป่ะไม่ได้ชอบตัวชีสเลยไอ้บอนนาน่ารสชาติใหม่ล่าสุดเลย โอ้โห นี่ โอ้โห น่าจะ180นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ราคาก็จึ้งอยู่นะ แต่ว่าอันนี้เป็น double cheese ไป นี่ นี่เป็นแบบนี้ โอ้โห ทุกคนดู ขอพูดเลยก่อนได้ปะแค่ตักเค้กเข้าปากอะกลิ่นกล้วยหอมมันคุ้งเต็มไปในปากเลยอะโอ้ยอันนี้ไม่ได้อวยนะ คือรสชาติแบบ แค่ตักแบบเนี่ยแค่ตักยังไม่ทันเคี้ยวอะกลิ่นกล้วยหอมอะคือมันคุ้งไปในปากแบบเต็มเลยอะ โอ้โห เห็นตรงนี้ป่ะมันจะมี layer ของชีสอะเป็นชั้นๆอยู่นะ ชีสมันจะออกแบบ หวานๆเปรี้ยวๆอะมันเหมือนเป็นครีมชีสอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นชีสเปรี้ยวๆอะ เอาจริงป่ะไม่ได้ชอบตัวชีสเลย คือตัวชีสผมมองว่ามันธรรมดาอร่อยแบบธรรมดาไปเลย แต่ว่าไอตัวขนมปังเขาอะไอตัวขนมกล้วยหอมเขาอะ คือมันอร่อยมากเลยทุกคนมันหอมกลิ่นกล้วยหอมมากเนี่ยสำหรับคนที่ชอบกินครีมชีสนะเพราะมันคล้ายๆครีมชีสเลยมันจะเปรี้ยวๆดูดิแทบจะไม่มีเค้กกล้วยหอมเลย แต่ว่า มีแต่ชีสมีแต่ชีสมีแต่ชีสข้างบนอีกชีสนึงดูข้างล่าง